ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ไม่ได้ไล่ไม่ได้เป็นเลยเนี่ย ฮะ วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้สักตัวเลย ครับนี่รถไถนานะครับ ชาวนาเดี๋ยวนี้ เกี่ยวข้าวข้าวยังเขียวๆนะมันแก่แล้วนะ สบายเลย คันผมคัน ที่ผมปลิวมาทางนี้เลย โอ้ เกี่ยวไปสบายๆ ครับ ข้าวพุ่งออกมา นี่คือรถเกี่ยวข้าวที่ใช้ อ่าตรงนั้น คือรถ นี่พอข้าวเต็มน่าจะพอข้าวเต็มแล้วก็จะเทใส่ในรถ นี่หนู อย่างนี้จะมันจะเจอหนูไหมเนี่ย มีหนูไหม มีเหรอ โดนมันโดนรถเกี่ยวตายไหมอย่างเงี้ย รถเกี่ยวตีตายเลย โอ้ได้กี่ตัวแล้ววะ เพิ่งมาได้ตัวเดียวโอ้ดีจังโชคดีเอ้าหาไป โอ้ ไหนดูที่ไหนเดี๋ยวนี้ โอ้หนูตัวน้อยเออเอาละ ถ้าได้สักสามตัวก็พอไหวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรช่วยกันดูทีนะ ดูที่ว่าจะได้สักกี่ตัว นี่ครับนี่ถ่ายข้าวครับนี่ เทข้าวลงในรถ ครับพอข้าวเต็มแล้วก็ เทข้าวลง นี่คือข้าวที่เกี่ยวแล้วเรามองไกลๆ ดูเหมือนอย่างกับข้าวจะไม่แก่นะครับ แต่ลองไปมองใกล้ๆ ดูเม็ดข้าว แดงหมดแล้วใช้ได้แล้ว เกือบเต็มรถนะครับ โอ้ลุงเมื่อกี้เผลอตัวไปคว้ากอดต้นไม้จะล้มเมื่อกี้ กลายเป็นต้นงิ้วไปนะดูนี่ หนาม แต่งิ้วต้นนี้หนามไม่ยาว นะ <laughs> หนุ่มก็นั่งอยู่ตรงนี้เอง นกมันอยู่ด้านหลังนะครับมันมันไม่ยอม เข้ามาใกล้ๆ มันกลัว
จนปัญญา
จะบินอยู่ตรงนั้นเลยนก นกเอี้ยงนกกระยางนกเอี้ยง นกก็มาหากินแมลง มันไม่มานะอยู่ด้านนู้นนกกระยาง นกเอี้ยงตามมา รอบสอง ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรครับ ฝั่งนี้ละ เด็กคนนั้นก็เดินดูว่าหนูจะวิ่งออกมาไหม เข้ามาใกล้ อืมเดี๋ยวดูข้าวบนรถ โอ้ ข้าวก็เต็มรถแล้วยังไม่ไปครับเนี่ย ยังใส่ได้เหรอยังนี่เหรอโอ้โห เก่งอ่ะ ครับ อีกรอบก็หมดแล้วครับ ข้าวหญ้ามันพุ่งออกมาทางนี้เลยเนี่ย <laughs> จะได้ไหมนะหนูเนี่ย เอาดูสิ อีกรอบนึงคงจะเจอแหละ มันต้องเดินตามไปตลอด อันนี้ของอะไรอีกหนึ่งตัวครับ แสดงว่าไล่ตีได้แล้วหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ มาแล้วคุ้มค่าแล้วมันเดินมาแล้ว ครับนี่ตัวใหญ่ครับ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ไล่ไม่ได้เป็นเลยเนี่ย ฮะ วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้สักตัวเลย เอาละครับ ไอ้หนุ่มวิ่งไล่แล้ว ใช้ได้แล้ว ดูสิเฮ้ย ไปหลัง ฮะ อะไร เอาดิ แสดงว่าเจอหนูแล้ว
ยากจนเช่นนี้ จะรัก ได้ไหม จนปัญญา จะแต่ง
แสดงว่าหนูไม่ค่อยชุมเท่าไหร่ นะไอ้หนูก็ได้มาแล้ว หมดแล้ว <laughs> ครับหมดจบแสดงว่าไม่มีแล้ว <laughs> โอ้ ตัวใหญ่อะตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะไปแล้วได้แกงแล้ว <laughs> นั่นคือเทข้าวลง ไปแล้วครับ สบายจังเลยนะครับพอเกี่ยวข้าวมาแล้วก็พอเต็มแล้วก็ เทใส่รถ ใส่รถ ได้ ครับก็ให้ดู เขา เกี่ยวข้าว ใช้รถเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วเขาต้องเอามาเทขึ้นรถง่ายมากมาเกี่ยวแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับเนี่ย